สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุน จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2567 แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอน แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามารับชมคำทำนายดวงกันได้เลยครับดวงการเงินโชคลาภ ในดวงการเงินโชคลาภของท่านนะครับในเดือนตุลาคมนี้การเงินท่านไม่ได้ติดขัดไม่ได้ขัดสนอะไรนะครับแต่การเงินเนี่ยอาจจะเข้ามาเขาเรียกว่า เข้ามาเรื่อยๆนะครับเงินก้อนเนี่ยอาจจะเข้ามาเขาเรียกว่าก้อนไม่ได้ใหญ่มากนะครับโชคลาภนะครับก็อาจจะพอให้เห็นนะครับโชคลาภจะมาจากเพศตรงข้ามนะครับส่วนเงินทองก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องรอสักหน่อยนะครับดีไม่ดีก็อาจจะเป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนอาจจะพอมานะครับถ้าในบางท่านเนี่ยอาจจะมาช่วงปลายเดือนตุลานะครับ ก็อาจจะทนรอนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้นะครับอาจจะต้องเขาเรียกว่าระงับในเรื่องของรายจ่ายไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งซื้ออะไรตามใจปากซื้ออะไรตามใจเรามากจนเกินไปนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะทำให้ เขาเรียกว่าใช้เงินไม่พอไม่เพียงพอได้นะครับอาจจะใช้ไม่เพียงพอต่ออะไรต่างๆได้นะครับ ดวงความรัก คนโสดมีโอกาสนะครับที่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับได้เจอกับเขาเรียกว่าคนที่ถูกอกถูกใจเนี่ยนะครับจะเจอในระหว่างการเดินทางนะครับบางท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นอยู่ระหว่างการเดินทางไปทำงานนะครับบางคนก็เป็นอยู่ระหว่างการเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับหรือนะครับเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับจะพบรักเป็น ในระหว่างการเดินทางนะครับคู่รักจะเป็นคู่รักที่อยู่ไกลกันนิดนึงนะครับอยู่คนละจังหวัดคนละอำเภอนะครับคนละภาคนะครับดีไม่ดีบางท่านก็อาจจะเป็นคู่รักต่างแดนเลยก็ได้นะครับส่วนท่านที่มีครอบครัวมีคู่รักแล้วนะครับในเดือนนี้นะครับ ท่านต้องใจเย็นนะครับใช้เหตุใช้ผลให้มากๆนิดนึงนะครับเนื่องจาก ท่านกับแฟนของท่านเนี่ยนะครับ ต่างฝ่ายต่างทำงานนะครับต่างฝ่ายต่างยุ่งต่างฝ่ายต่างเร่งให้กับงานนะครับทำให้ช่วงนี้นะครับท่าน ไม่ค่อยใกล้ชิดกันเท่าไหร่นะครับรู้สึกห่างๆกันมากนะครับแต่โอเคอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับก็ถามว่ารักกันดีไหมก็รักกันดีมีความสุขดีนะครับแต่การที่เราอยู่ห่างกันนะบางทีมันรู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนว่ามันไกลกันนะครับ สิ่งที่แก้ผมก็อาจจะลองแนะนำว่า อาจจะต้องหาเวลานะครับมาอยู่ด้วยกันบ้างนะครับหาเวลาไปเที่ยวไปพักผ่อนตากอากาศนะครับพา ไปรีแลกซ์ไปทำอะไรที่ ท่านสองคนเนี่ยรู้สึกว่าทำแล้วมีความสุขนะครับอันนี้ก็หาความสุขใส่ตัวเองบ้างนะครับทำงานอย่างเดียวมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิต ทุกอย่างก็ได้นะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับสุขภาพพลานามัยนะครับเดือนนี้ท่านต้องระวังเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับปอดนะครับเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับหัวใจนะครับระบบทางเดินหายใจภูมิแพ้จะแพ้ได้ง่ายนะครับอากาศต่างๆช่วงนี้ฝุ่นก็เริ่มจะมาแล้วนะครับก็ดูแลตัวเองดีๆนิดนึงนะครับ ดวงเรื่องการงานนะครับ ในเดือนนี้ผมต้องบอกว่าท่านอาจจะรู้สึกแบบรู้สึกยุ่งนะครับรู้สึกว่างานมันเข้ามาเยอะมันมีแต่งานที่เข้ามางานมีแต่งานเร่งๆนะครับทำให้ท่านแบบ เหนื่อยทำให้ท่านแบบว่าโอ้โหกว่าจะปั่นงานเสร็จแต่ละงานที่ได้รับมอบหมายมารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อเหลือเกินนะครับ ถามว่าจะเข้าที่เข้าทางไหมก็เดือนตุลาก็อาจจะเข้านะครับในช่วงปลายเดือนเนี่ยอาจจะเข้าที่เข้าทางนะครับแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับก็อยากให้วางแผนในเรื่องของการทำงานดีๆนะครับพยายามจัดสรรเวลาดีๆนะครับโฟกัสงาน ที่ท่านได้รับมอบหมายเนี่ยนะครับให้ดีนิดนึงนะครับจัดลำดับความสำคัญดีๆนะครับแล้วงานที่ท่านได้รับมาท่านต้องเตรียมตัวให้ดีๆนะครับเตรียมตัวให้ดีๆเตรียมตัวให้พร้อม ไม่งั้นนะครับท่านอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะครับในเรื่องการงานนะครับที่ท่านต้องเขาเรียกว่าลักษณะงานแล้วกันนะครับที่แบบต้องเจรจาต่อรองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาระมัดระวังในเรื่องของสัญญานะครับบางทีเราพูดผิดไปเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เขาเรียกว่า อาจจะทำให้ท่านต้องแก้สัญญาใหม่นะครับอันนี้ค่อนข้างอันตรายคิดให้ดีคิดก่อนพูดนะครับถ้ายังไม่รู้อะไรก็รับเรื่องเอามาคุยก่อนนะครับ ช่วงต้นเดือนตุลาเนี่ยนะครับ อาจจะเขาเรียกว่า อาจจะรู้สึกเหนื่อยนะครับแล้วก็รู้สึกท้อนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าท่านทำงานตามแผนท่านสู้ไม่ถอยนะครับแล้วท่านขยันขันแข็งนะครับทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่ในช่วงปลายเดือนตุลาผมว่าท่านสำเร็จได้ตามเป้าหมายแน่นอนนะครับ ก็ เขาเรียกว่า มันก็ไม่เกินความสามารถท่านนะครับผมเชื่ออย่างยิ่งเลยนะครับถ้าท่านตั้งใจทำนะครับงานตามแผนนะครับแล้วก็ทำงานเต็มที่นะครับให้หัวหน้านะครับหรือว่าผู้บริหารเนี่ยนะครับเห็นนิดนึงว่าท่านก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถและมีความตั้งใจจริงนะครับที่จะทำงานออกมาให้ผลงานดีที่สุดนะครับผมเชื่อนะครับว่าคุณผ่านไปได้แน่นอนนะครับแต่ช่วงต้นเดือนต้องสู้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับปลายเดือนเดี๋ยวสิ่งดีๆจะตามมาแน่นอนนะครับ โดยภาพรวมนะครับ ผมถือว่าดวงของท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ โดยเฉพาะท่านที่หมั่นสะสมบุญสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะครับ ผมเชื่อว่าท่านรวยอยู่แล้วท่านจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าท่านมีความสุขอยู่แล้ว ท่านก็จะมีความสุขมากยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่ฟังผมอยู่แล้วรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกล้านะครับ ผมเชื่อว่าจะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านนะครับ ท่านจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ สุดท้ายนี้ครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถืออำนวยอวยชัยอวยพรครับให้ท่านประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน 3 วัน 7 วัน ที่สำคัญก็ขอให้ท่านและครอบครัวครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อย่าเจ็บ อย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ